ทีนี้ วิธีการนำภาพเข้ามาเป็นแบบ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ เพราะว่าการขึ้นโมเดลหรือการปั้น โมเดลไม่ว่าจะเป็น ปั้นแบบ polygon NURBS หรือปั้นแบบเส้น curve ก็แล้วแต่ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ต้นแบบมากกว่า นะครับ ภาพที่เราจะนำเข้ามา โดยทั่วไปแล้วเนี่ย จะมีวิธีการนำเข้ามาได้สองวิธีการ วิธีการแรกเขาเรียกว่าการนำภาพนำภาพ แบบ Import เข้ามา ส่วนวิธีที่สองเนี่ยเป็นการนำภาพผ่าน Hypershade วิธีที่หนึ่ง กับวิธีที่สอง จะได้ภาพเหมือนกันก็จริงแต่ว่า วิธีที่สองมีความยืดหยุ่นกว่า สามารถเคลื่อนย้าย ลบ ย่อขยาย นะหรือว่า จะทำอะไรเกี่ยวกับรูปภาพนะคล่องตัวกว่า และที่สำคัญเนี่ย เราสามารถ render ภาพได้ แต่ภาพที่ Import เข้ามาใน Image เวลาเรา render เนี่ย เราจะไม่มีรูปภาพ เราจะมองไม่เห็นรูปภาพนั้น ซึ่งการนำภาพที่ผ่าน Hypershade เราก็สามารถซ่อนภาพได้ นะ กล่าวคือจะโชว์ก็ได้หรือจะซ่อนก็ได้ วิธีที่หนึ่งนะครับ การนำภาพเข้ามาใน Viewport เนี่ย ถ้า Image Plane เนี่ย เขาจะไม่ใช้มุม Perspective Image เข้ามานะเพราะว่ามันจะมาวางขวางหน้า เส้นกิจเรานะครับ เราควรจะ Import ตาม มุมมองต่างๆ เช่น front ด้านหน้าเนี่ย เราก็ใช้คำสั่ง view image plane นะครับ แล้วก็ import image นี้เราก็เลือก source file ของเรา ในที่นี้ เลือกเสร็จก็ เราจะได้ภาพเข้ามาอยู่ที่ มุมมองด้าน front หรือว่าด้านหน้า ถ้าไปดูที่ perspective เราก็จะเห็นว่า รูปภาพของเราเนี่ยเข้ามาที่ด้าน ด้านหน้า ถ้าเราต้องการจะ ให้ภาพเข้ามาที่ด้านข้าง เราก็ไปที่ Side View View Image Plane นะครับ ใช้คำสั่ง Import Image เลือกภาพ นะ คราวนี้เราก็จะได้ภาพเนี่ย สองภาพ แต่ละมุมมอง นะครับภาพที่เข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่ center ของ grid พอดีหรือว่าอยู่ อยู่ที่ศูนย์กลางนะครับถ้าเราต้องการจะเลื่อน ครับ เราต้องการจะเลื่อนเราก็ต้องคลิกที่รูปภาพ เราใช้เครื่องมือ move ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้คำสั่ง ใน Camera นะครับ กด คอนโทรล A นะครับอันนี้คือ Camera ของ Front Front Shape ตัวนี้ก็คือรูปภาพ รูปนี้ นะครับเราจะเลื่อนมันเนี่ยเราก็จะต้องไปที่พิกัด x y หรือ z นะครับเลือกแกน ไปที่ Image นะไปที่ Image ปุ๊บเราก็ เลือกนะครับว่าตอนนี้อยู่ Center ศูนย์ ศูนย์เห็นไหมครับ ถ้าเกิดจะเลือก ให้มาเลื่อนถอยหลัง นะครับก็คลิกตรงนี้ กด Ctrl นะครับอันนี้เลื่อนไปตามแกนแกน x ก่อนนะแกน x กลับมาศูนย์ Enter ก็คือที่เดิม x y z มายาจะไม่เขียนไว้ให้เรารู้แต่เป็นที่รู้กันว่า x y แล้วก็ z นี้ทีนี้เราอยากจะเลื่อน ถอยไปทางแกน z เนี่ยก็ต้องเอามาไปคลิกที่ตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เป็นตัวเลขเพียงแต่เรา เราแค่กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ใช้เมาส์เมาส์ซ้ายนะ เมาส์ซ้ายลาก ปล่อยมือได้นะเมาส์ซ้ายลากปล่อยมือจนเราพอใจ นะครับเราถอยไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ถอยไป ยี่สิบหกจุดห้าสี่ศูนย์ แล้วก็อาจจะติดลบ ยี่สิบห้า อย่างนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ก็หมุนดู นะครับ การนำภาพเข้ามาแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้การหมุน รู้สึกกระตุกบ้างนะครับเพราะมันกินทรัพยากรเครื่อง อ่ามันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมมายานะ อีกภาพหนึ่ง นะครับอันนี้เราคลิปรูปนี้ปุ๊บรูป ที่ Attribute Editor ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง นะครับทีนี้เราจะเคลื่อนไปทางแกน x เราก็มาตรงนี้คลิกกด Ctrl ค้างแล้วก็เลื่อน นะครับ เลื่อนไป คลิกกด Ctrl แล้วก็เลื่อน เลื่อนไประหว่างที่ ที่เราเลื่อนเนี่ยตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราก็กะโดยประมาณเอาสัก ยี่สิบห้า enter นะครับ อย่างนี้เนี่ย เราก็จะได้มุมมองของ การขึ้นโมเดลนะครับการขึ้นหรือการปั้นชิ้นงานของเรานะครับเท่ากับไปที่ front นะ front หรือว่าไซส์แล้วแต่นะครับ ก็จะได้ ถ้าเราต้องการจะปิด นะครับก็ไปที่ มุมมองของ Camera นะครับ ก็ต้องไปที่ มุมมองนี้ก่อน ไปที่โชว์นะโชว์ นะครับถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกออกหน้า Camera ก็เป็นการปิด แต่ทีนี้มันปิดที่มุมมองของ ของใครของมันนะก็ไปที่โชว์ไป Camera อันนี้ก็ show Camera นะครับก็จะปิดภาพในมุมมองนี้ show Camera เปิดปิด หรือเราอยากจะ render ภาพ นะครับ สมมติว่าขึ้นตรงนี้ขึ้นโมเดลตรงนี้ render เราเราจะได้เพียงแค่ โมเดลของเรา แต่อยากจะ render ให้เห็นเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้วิธีวิธีหนึ่งที่ ผู้สอนจะบอกอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นวิธีที่ดีกว่าอย่างไร นะครับแต่ที่แน่ๆคือเวลาเราหมุนหรือเวลาทำงานเนี่ยไฟล์ภาพ หรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะง่าย มันจะเบานะครับ มันจะไม่ไม่หนักเครื่องนะครับมันไม่กระตุกว่างั้นเถอะ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนำภาพเข้ามา ตามมุมมองที่เราต้องการ นะครับ